ครับคุณยายครับ ผมอยากจะขอทราบว่า ประวัติความเป็นมาเนี่ยตอนที่คุณยายเริ่ม ทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยคุณยายเริ่มมายังไงครับ
คือยายทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะ คือยายทำมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ8 ขวบคือเราปั้นไม่เป็นเราก็ช่วยแม่ ช่วยพ่อ คือ เรามารับที่ขูดเขาใช้ขูดอ่ะ ขูดจะมีโค้งวงกลมนะเวลาเขาปั้น อันนี้มันเป็นแป้นอีกอย่างหนึ่ง
อืมครับ
แต่แป้นที่โบราณเขาปั้นนะมันเป็นแป้นไม้ อีกคนปั้น อีกคนนั่งหมุน เข้าใจนะทีนี้มันก็จะมีขี้ดินร่วงไงแต่เราเรียกขี้ขูด
ครับ
เราเป็นเด็กเราก็มายืนจับขี้ขูดก่อนไปโรงเรียนน่ะ แต่ว่าคนมอญน่ะก็ใช้วิธีการนวด วิธีการนวดหรือวิธีการขดดินขึ้นมา แต่อันเนี้ยคือเขาปั้นแบบสมัยใหม่ไงคือถามว่าเขาปั้นอย่างเงี้ยคือเขาปั้นได้เยอะกว่า เราจะเสียเวลามันนวดขดเป็นวงเป็นวงอย่างงี้ไง แต่ถ้าถามว่าที่ไปที่มาก็คือว่า คือต้นตระกูลเนี่ยคือเราก็อยู่ปากเกร็ด สมัยโบราณเนี่ยก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย มีแต่ปั้นเป็นภาชนะในครัวเรือน เป็นถ้วยเป็นชามเป็นหม้อ เป็นโอ่งน้ำเป็นกระปุกดับถ่าน เป็นหวดนึ่งข้าวเหนียว เป็นอ่างรีดน้ำข้าวเนี่ยมันก็คือของใช้ในครัวเรือน เขาก็ใส่เรือมาขายด้วยแลกด้วย พายกันเรือมันมาพักเหนื่อย พักเหนื่อย ก็พอดีมาช่วงที่ก็คงสงสัยคนมอญก็ เขาจะได้มาอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ครับ
เขาพอเขาจอดปุ๊บอะบางคนก็หุงข้าวบางคนก็ลงมาหาผักหาปลาเขาถึงมาเจอแหล่งดิน ถามว่ามาเจอได้ยังไงเดินเดินไปเงี้ยมันไม่เจอแหล่งดินอะ เจอดินแต่เราจะรู้ไหมว่าปั้นได้ไม่ได้ แต่น้ำมันท่วม ตรงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยน้ำมันท่วมทีนี้ละคนที่มาหาผักหาผักบุ้งผักตบชวาอะไรอย่างเงี้ย มันเดินไปแล้วมันลื่นไงมันเป็นดินเหนียวอะเขาก็คิดว่าน่าจะเอามาทำเครื่องปั้นดินเผาได้เขาก็จกดินแล้วก็เอามาขยำขยำแล้วก็ปั้นเป็นภาชนะในครัวเรือน พอปั้นเสร็จแล้วเขาก็ ผึ่งลมไว้10-15 วัน ถึงเข้าเตาเผา แต่ตอนนั้นยังไม่มีเตาเผาแต่ก็คือเขาขุดเป็นอุโมงค์ก่อนเลยขุดเป็นอุโมงค์แล้วก็ลองเผาดู ดินที่นี่ไม่แตกไม่ร้าวสี่ตระกูลเขาก็ปักหลักอยู่ที่ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยที่คนทั่วไปรู้ว่าบ้านมอญบ้านมอญนี่ก็คือคนมอญมาจากปากเกร็ด
หลังจากที่เราไปเก็บข้อมูลลงพื้นที่มานะครับ เราก็นำข้อมูลนั้นมาลงสู่เครื่องมือของเรานั่นคือนาฬิกาชีวิตนะครับ โดยป้าเป้าเนี่ยจะตื่นนอนเวลาประมาณ3นาฬิกานะครับผมแล้วก็จะเตรียมอุปกรณ์เวลา6นาฬิกาก็จะรับประทานอาหารเช้า เวลา8นาฬิกาเนี่ยก็จะเริ่มทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ จนถึงเวลาประมาณ 12นาฬิกาก็จะพักรับประทานอาหารกลางวันนะครับ หลังจากนั้นเวลา 13นาฬิกานะครับ ก็จะทำเครื่องปั้นดินเผาในช่วงบ่ายต่อจนถึงเวลาประมาณ 16นาฬิกาก็จะมีการ เก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วเวลา 17นาฬิกาคนงานเลิกงานแล้วคุณป้าเป้าก็ เลิกงานเหมือนกันครับ แล้วก็จนถึงเวลา 18 นาฬิกาครับ คุณป้าเป้าก็จะรับประทานอาหารเย็นนะครับ แล้วเวลา 19 นาฬิกาก็จะพักผ่อนทำกิจวัตรประจำวันของคุณป้าเป้าในช่วงเย็น จนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับคุณป้าเป้าก็จะเข้านอนพักผ่อนนะครับ
นี่คือไทม์ไลน์พัฒนาการของป้าเป้านะครับในการนำมาสู่อาชีพเครื่องปั้นดินเผานะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2490 นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ป้าเป้าเกิดและอาศัยมาในจังหวัดนนทบุรีนะครับ ต่อมาครับในปี 2498 นะครับ ป้าเป้าได้เริ่มฝึกการปั้นดินเหนียวนะครับ ตั้งแต่อายุ 8 ปีนะครับ ซึ่งเครื่องปั้นดินเหนียวที่ป้าเป้าทำณขณะนั้นก็คือหม้อและไหครับ ต่อมาในปี 2504 นะครับ ป้าเป้าครับได้ชำนาญการปั้นดินเหนียวครับ และได้มาต่อยอดเป็นการปั้นเครื่องปั้นดินเผาครับ แล้วก็ในปี 2538 ครับ ป้าเป้าครับได้มีการนำเข้าเครื่องช่วยหมุนและเครื่องผสมดินนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในกระบวนการผลิตให้เร็วยิ่งขึ้นครับ และต่อมาในปี 2545 ครับ ป้าเป้าครับได้มีการปั้นเครื่องประดับต่างๆครับ ได้แก่ของรับแขกและอุปกรณ์ทำสวนต่างๆนะครับ และก็ในปี 2561 นะครับ ป้าเป้าถูกรับเชิญให้ไปออกรายการโทรทัศน์ช่องไทย PBS นะครับ และรายการ Super Sixty ของช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็ในปี 2562 ถึงปี 2564 นะครับ ป้าเป้าได้มีการส่งขายเครื่องปั้นดินเผานะครับ ในตลาดทั้งในและต่างประเทศ และนี่ก็คือไทม์ไลน์พัฒนาการของป้าเป้าทั้งหมดนะครับ ที่นำมาสู่อาชีพการขายเครื่องปั้นดินเผาในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะคุณพี่แล้วโอ่งนี่ทำไมถึง เปลี่ยนมาทำเป็นอย่างนี้ยคะเริ่มมาจากอะไรคะคุณพี่
ก็เวลาเรา คือในโรงงานเราอ่ะมีแมวเยอะใช่ไหมเวลาเราปั้นของเสร็จเราแห้งอ่ะแมวชอบเข้าไปนอนแต่เวลาเข้าอ่ะกระโดดเข้าไปไง
อ๋อ
พอกระโดดเข้าไปปุ๊บมันลำบากแล้วก็เกิดไอเดียเนี้ยเปลี่ยนเจาะ ให้เป็นรูปร่างคือเดินเข้าไปง่ายๆ
อ๋อ
เดินเข้าไปสะดวกคือเดินเข้าจากทางเนี้ยแต่งานของเราอ่ะคือพี่อะปรับพี่เป็นคนรักแมวไง
ค่ะ
พี่จะปรับตรงเนี้ยคือต้องเรียบ ไม่บาด
อ๋อ
เวลาน้องถูอะแมวคือลักษณะนิสัยเขาจะชอบถูอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยพี่จะปรับเรียบคือไม่คมจะไม่มีคม
อืม
ใช่
ก็เลยออกมาเป็นโอ่งแมวตัวนี้นะคะนี่ก็จะเป็นฝาปิดนะคะเอาไว้ใส่
เป็นนี้ ใส่น้ำหรือน้ำแข็งจะช่วยเพิ่มความเย็นใช่ในโอ่งแต่จริงๆก็คืออีกวิธีหนึ่งที่พี่จะแนะนำก็คือผ้าที่ไม่ใช้แล้วค่ะหยิบมาแล้วก็คลุมตรงเนี้ยค่ะจะดูดอากาศจากด้านในค่ะถ่ายเทมาด้านนอกด้านในก็จะเย็น
ให้แมวเย็นขึ้น อ๋อ อ๋อ
ครับต่อมานะครับก็มาถึงในส่วนของไทม์ไลน์นะครับกระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะครับบ้านมอญบ้านแก่งนครสวรรค์ของเรานะครับโดยกระบวนการนะครับในการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะครับประกอบด้วยกัน 5 กระบวนการนะครับกระบวนการที่1นะครับเป็นกระบวนการหมักดินนะครับและใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 6-7 วันนะครับคือการนำดินนะครับจากบึงบรเพชรนะครับมาหมักผสมกับทรายและน้ำนะครับโดยใช้เวลาหมักนะครับประมาณ 6-7 วันนะครับกระบวนการที่2นะครับเป็นกระบวนการในส่วนของการอัดดินนะครับจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 2 นาทีนะครับกระบวนการนี้นะครับคือการนำดินนะครับที่หมักได้ที่แล้วนะครับนำมาอัดนะครับขึ้นรูปนะครับเพื่อง่ายนะครับต่อการปั้นนะครับโดย กระถางนะครับใบใหญ่นะครับจะใช้ดินในลักษณะของดินหยาบแห้งนะครับในส่วนของกระถางใบเล็กนะครับก็จะใช้ในส่วนของดินที่เปียกชื้นนะครับต่อมานะครับเป็นกระบวนการที่3นะครับคือกระบวนการของการขึ้นรูปนะครับจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 4 นาทีนะครับกระบวนการนี้นะครับคือการนำดินที่อัดแท่งนะครับที่เตรียมไว้นะครับมาวางไว้บนแป้นนะครับแล้วก็ทำการปั้นนะครับขึ้นรูปตามต้องการนะครับกระบวนการที่4นะครับเป็นกระบวนการในส่วนของการตกแต่งนะครับก็คือเป็นกระบวนการที่ได้เครื่องปั้นดินเผานะครับที่ขึ้นรูปสำเร็จแล้วนะครับนำมาเก็บรายละเอียดนะครับตกแต่งลวดลายรวมถึงการเติมสีนะครับให้เครื่องปั้นดินเผานั้นมีลักษณะที่สวยงามนะครับแล้วก็ตรงตามความต้องการนะครับของผู้ที่สั่งซื้อนะครับโดยใช้ระยะเวลาประมาณ 2 นาทีนะครับกระบวนการสุดท้ายนะครับกระบวนการที่5นะครับคือกระบวนการในส่วนของการเผาไฟนะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับที่ตกแต่งสำเร็จนะครับก็จะนำมาเผาไฟนะครับโดยจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 5-6 วันนะครับเพื่อให้เครื่องปั้นดินเผานั้นสามารถใช้ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถนำออกมาจัดจำหน่ายได้นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของไทม์ไลน์นะครับกระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผาบ้านแก่งบ้านมอญนครสวรรค์ครับ